บอกทุกคนไปหาเราเยอะๆนะ วันอะไรนะวันอะไรนะ
ทุกคนวันที่สิบสี่นี้ไปหาพวกเราเยอะๆนะ รู้เปล่าอ่ะบอกเลย
สำคัญกับชีวิตมาก น้องมานั่งนี่ดิ
ทุกคน
มาเยอะๆนะ จะบอกให้ เฮ้ยรูปสวยทั้งสองร้านเลยอ่ะหน่อยอ่ะ
โอ้โห ที่สวยร้านหนึ่ง
อะไรอะ เอาต้องเอานี้ลองด้วยเออไม่ตรงนี้ก็ได้นะเราอันเนี้ยลอง
ต้องนั่งตรงนี้เนี่ย เออ
เนาะ ต้องวาง
โอ้ ต้องใจแบบนี้วะ
คือ มันจะร่วงไหมปะ
คิดว่าไม่นะ
อืม คืออยากให้มาจริงๆเพราะหลังจากนี้ไม่รู้จะได้ออกงานที่ไหน มันสำคัญกับชีวิตมาก
สิบสี่เนี้ยต้องมานะคะเอาอีกแล้วเมื่อกี้มีมีของขวัญในนี้ด้วย ที่ใส่ตรงหัว
ตัวเหรออะไรอ่ะ
พวงเลย
เขาเรียกว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ช่อดอกไม้
อ้าว
ที่ไปไลฟ์วันนั้นเขาบอกเขาจะให้ลูกเมนค่ะยังไม่ได้เลย
เขาโกหก ขายฝัน หลอกเราและประชาชนทุกคน
เสียใจอ่ะนี่มั่นใจมาตลอดนะว่านี่จะได้
เขาบอกว่าทำไมถึงให้
อ้าวก็นี่ทำยอดได้
ถ้า ถ้ายอดถึงเท่านี้เปิดเพิ่มตัวหนึ่งยอดเท่านี้เปิดเพิ่มตัวหนึ่งแค่
อืมแต่นี่เขาบอกว่านี่จะได้
แล้วทำไมแล้วทำไมเขาถึงไม่ให้เปิดเลยอ่ะ
ก็ ก็ก็อีกได้สองตัวใช่ปะถ้าอีกนิดนึงถ้าจะได้อีกตัวหนึ่งลูกเม่นแล้วว่าเขา
อือฮึ เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวให้
เออ
แต่ไม่ให้
ก็เลยไม่ไป
คือถ้าเป็นแก๊งเพื่อนที่อยู่ที่สวิตของพระเอกนางเอก
อืมไปถ่าย
เป็นแก๊งเพื่อน ทีนี้ กะว่ากูได้ไปแล้วกูได้เที่ยวแน่กูเพลินเลยรอบเนี้ยกูดีใจรอละสักพักหนึ่งเขาบอกว่า เหมือนเขาก็ต้องจำกัดงบอะนึกออกว่าจะเอาไปเยอะไม่ได้อะเขาเลยบอกว่าแล้วเดี๋ยวเอาไปแค่สี่คนนี้แล้วเดี๋ยวของกูถ่ายสวิตหลอกที่ไทย
เออเออเออ จบ ก็แบบ
เหี้ย
ดับฝันมาก
เหี้ย อย่างนี้เลย
เกือบแล้วจังหวะนั้นแพ็คกระเป๋าที่ชุดรอแล้ว ที่ชุดรอแล้วอะจังหวะ
แล้วสวิตหลอกที่ถ่ายที่ไทยอ่ะคือโคตรกลางดงทุ่งอะไรก็ไม่รู้แบบเข้าแบบไกลมากแบบสองข้างทางมีแต่ป่า
เออ
โอ้โหแบบ
จบมาก หน่อยอะ
สวิตโซเทลแทน
เออ
จบจากสวิตนั้นมาต่อสวิตโซเทล
นี่ยังไม่เคยไปแบบโซนแบบโซนอื่นเลยอะเอเชียคือแบบก็ไปบ่อยแล้วอะแต่ฝั่งอันนั้นยังไม่เคยไปเลย กล่าวต้องไม่ไปก่อน แก่อย่างนี้ก็ใกล้แก่แล้ว
แก่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อครีมนี่
ซื้อครีมเองจะซื้อได้ปะ
ซื้อเดี๋ยวไปดู
จะลองที่อันนั้นเมื่อกี้ ไม่ถึงอันนั้นอะ เกือบอะ เนี่ยแก่ <laughs> อ๋อ จะซื้อดีไหมเนี่ยพอพูดมาอย่างนี้ไม่อยากซื้อละ
อ่ะลองไปดูก่อน
หรือไปดูตัวอื่นเมื่อกี้ไปลองทามาลองกับ
ตอนไหน
ตอนที่รอเองจอดรถอะ
ตอนที่ไปเที่ยว อ๋อ
ทาลงไปที่ฝ่ามือด้านนี้นะ นุ่มเลยอะ
ด้านนี้ตึง <laughs> พาไปฝั่งนี้นะฝั่งนี้ตึงฝั่งนี้เหี่ยวเหมือนเดิม
นุ่มเลยอะ เอางี้ทุกคนมีแนะนำไหมคะตอนนี้หนูกำลังหาครีมที่เกี่ยวกับการลดริ้วรอย
ชะลอวัย ชะลอวัยพูดไปเลย
เออชะลอไว้เพราะตอนนี้เริ่มมีริ้วรอยมามาบังเกิดละก็เลยจะไปเดินซื้อ
ใช่ ตัวจริงหนังเรื่องหนึ่งเลยอะ
เออ
หนังผู้ใหญ่
ไปดู ไม่ใช่
<laughs> อ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้น
ไปดูอันคัดด้วยเพราะว่าอะไร ทั้งแสดงก็ตั้งใจเล่นกันมาก็อยากให้ทุกคนได้ดูครบทุกฉากที่ถ่ายทุกซีนที่ถ่ายไป นะคะ
ทุกคนต้องไปนะไปดูเยอะๆเขาดูกันอยู่แล้วแหละ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้นะคะเราสองคนจะมีไปทริปด้วยกันหนึ่งทริปนะคะ
ถูก จะไปเวียดนาม
ใช่ไปเวียดนามนะคะรอรูปปังๆได้เลย ไม่น้อยนะ
นี่ไม่ได้เตรียมชุดเตรียมเชิ้ตอะไรนะแต่ เตรียมดู
ตลอดยืมเอาของกูตลอด
เฮ้ยถ้าพูดแบบเนี้ยได้
ตลอด พูดสิ งานหยิบจับเฮ้ยอันนี้ได้
ถ้าพูดแบบเนี้ย
จริงไหม
ก็โอเคเลยจะได้ไม่ต้องเตรียม
มอมมาก เฮ้ยแต่อันนี้พูดถึงไปการไปเวียดนามแบบที่ ไม่ต้องไปเก็บตัวไปทำงานเป็นอยู่ในสเกดูของเขาอะครั้งแรกนะ ไปเวียดนามอยู่เวียดนามโคตรนานอะแต่อันนี้คือครั้งแรก
มีร้านหนึ่งที่มันเป็นร้านนั่งกินกับพื้นที่ในคลิปนั้นที่ส่งไปอ่ะ
เออ
ที่มันเป็นแบบซุปหอยแล้วก็จิ้มจิ้มอ่ะ
เออน่ากิน
น่ากินอ่ะแต่จะไปรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
นี่คิดถึงกาแฟมะพร้าวมาก
เออในนั้นก็มีกาแฟมะพร้าวแต่ไม่รู้ใช่ร้านเดียวกันไหม
ใช่ วันนี้คือฉากนั้นเลยปะ ทันตีน
ไม่ใช่อ๋อ
มือ เว้ย
<laughs> ไม่รู้ว่าพูดถึงฉากไหนหรอเพราะมันมีตอนที่หนูไปกองถ่ายนะคะแล้วก็มีวันหนึ่งหนูก็ถ่ายคลิปหลังมอนิเตอร์
ค่ะทันตีน
ส่งไปให้อุ้มดู แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ดู
ปวดกระบาลเลยอะ
มาถามวันนี้ฉากอะไรอ๋อมาพูดกันอย่างนี้เลยเหรออ๋อวันนี้เดี๋ยวพี่นาออกมาทำนี้คือคนไม่ต้องดูละ
นะ ใช่ วันนี้มีนาจะออกมานะคะตั้งวงอย่างนี้ เสร็จแล้วสลับขาเปลี่ยน นะคะลงสลับมืออย่างนี้ลงไปนั่งที่พื้นพนมมือ แล้วก็บอกทุกคนว่าติดตามกันด้วยนะคะ <laughs> เพราะจำทั้งหมดไม่ได้จริงๆ พี่อุ้มใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรโนเกียค่ะสามสามหกศูนย์ วัวชื่ออะไรคะ
ชื่อควาย
อันนั้นไปปล่อยน้องเหรอ
ไม่แฟนคลับเขาเลี้ยงวัว
อ่า
แล้วเขาคลอดลูกบอกว่าให้ตั้งชื่อให้หน่อย
อ่า
นี่ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องควาย
แต่นี่อยากเลี้ยงควายอ่ะ มันน่ารักมากเลยคือที่บ้านเลี้ยงวัวอยู่ไงแล้วพอเห็นแบบ เห็นในคลิปอะที่มันแบบน่ารักน่ารักอะอยากให้แม่ซื้อไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน
โอ้ <laughs>
มันน่ารักมากเลยนะ
ภาระอันใหญ่หลวงเลยนะ เอาไงเราจะไปซื้อครีมกันเลยไหม
เพลงให้เขียนเออได้
บอกบอกเขาเก็บตังค์
จะไปซื้อครีมทุกคนจ่ายช่วยกันจ่ายค่าครีมให้เราสองคนได้
เฮ้ยถ้าเกิดว่าอันนี้จะเป็นจะแต่เคยซื้อครั้งหนึ่งก็คือตอนนั้นซื้อลาแมเบอร์สี่แพ้ก็คือใช้ไม่ได้ แต่อันนี้ไม่แพ้หรอก
<laughs> เออเช็คบิลเลยค่ะคือไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ นี่รู้สึกว่านี่ก็ไม่ถูกกับราแมเท่าไหร่
คือแบบนอยอ่ะเป็นผื่นเป็นปื้นอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วเคยใช้ของอันอื่นไหมอ่ะเคยเคยลองใช้มาก่อนปะไม่เคย
นะ แบรนด์เนี้ยเคยใช้แต่ไม่เคยใช้ตัวนั้น
แต่ถ้าเคยใช้มาแล้วไม่น่าจะเสียนะเอ้ยไม่ไม่ไม่น่าจะเสียอะไรไม่น่าจะแพ้
ที่คิดว่านี่ไม่น่าจะแพ้อาจจะแค่แพ้ลาแมเฉย
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนมากเพราะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นไปได้เลยนะ
ฝนไม่ได้ตกค่ะทุกคนอันนี้เสียงน้ำตก ตอนนี้อยู่บึงกาฬ
สแกนจ่าย
ได้ค่ะ พี่มีนเลิกดองแชทยังก็ดองเหมือนเดิมแต่ว่า อยู่ที่ว่าวันนั้นใครจะเป็นคนโดน
อะไร
<laughs> พี่มีนยังดองแชทเหมือนเดิมไหม
อ๋อ
บอกว่าดองเหมือนเดิมอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนรับไป
เออ ใครจะเป็นคนได้รับ
ใครจะได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้ อุ้มไม่ได้โดนนะคะ
<laughs>
เพราะไม่ทักไปเลย
ชามาด้วยไหมชาไม่ได้มาเพราะว่า
เรียบร้อย
น้องกำลังกลับบ้านอยู่ตอนเนี้ย
เราไปเสร็จกันด้วยนะ ขับไปเอง
ไปแล้วทุกคน บายบายนะเดี๋ยวไปเดินซื้อครีมเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปดูละครเหรอ
หนูอยู่บึงกาฬ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายทุกคนวันที่สิบสี่มาหาพวกเราด้วยนะ
บ๊ายบายทุกคน
ที่เอ่อเซนถูกต้อง
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เจอกัน
เจอกันนะจ๊ะ ขอแบบจำนวนคนจึ้งๆเนี่ยสามพันคนมาให้ได้
สามพันกว่าคนสามพันสามตอนนี้มาให้หมดเลย
มาให้หมดเลยนะ เพราะหลังจากนี้ไม่รู้จริงๆว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
วันที่สิบสี่
มันดูยากเหลือเกินไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ ใช่
มาหากันเยอะๆนะคะ
ใช่ เจอกันสิบหกไปเจอใคร ฉันบอกสิบสี่ฉันบอกสิบสี่คุณมาสิบหกแบบเนี้ย <laughs> รอเล่นนะคะทุกคนรอเจอนะ บ๊ายบาย